กลับมาเจอกันอีกครั้งครับสำหรับการวิเคราะห์วิจารณ์มวยไทย7สีอาทิตย์ที่ 2 สิงหาคม 2563 อาทิตย์นี้ก็เป็นมวยรอบปูนเสือครั้งที่ 20 สาย B นะครับก็ประกบคู่มวยไว้น่าดูน่าชมครับ ก่อนวิเคราะห์วิจารณ์ก็ฝากด้วยสำหรับตัวช่วยมวยตู้นะครับมวยหูรายเดือนก็600 บาทนะครับลายเสียงก็200 บาทเท่านั้นสำหรับสมาชิกที่เล่นน้อยและก็สมาชิกที่อยู่ต่างประเทศครับ เรามีข้อมูลดีๆนะครับ ให้สมาชิกทุกอาทิตย์ทุกสัปดาห์นะครับ ตัวเงินเล่นไหนนะครับขาเขี้ยวๆขาหลักๆครับคนจัดนะครับเล่นตัวไหนครับ เราจะแจ้งให้สมาชิกในสาย ละเอียดยิบเลยนะครับรับรองครับท่านสมัครมา600 บาทนี่สุดคุ้มแน่นอนครับ ราคาต่อรองเรานี่ไม่เป็น2รองใครนะครับ เรามีข้อมูลดีๆครับ ราคากลางอากาศนะครับ รวดเร็วว่องไวนะครับหรือ ท่านไม่แน่ใจก็สมัครรายสัปดาห์มาก่อนก็ได้ครับรายสัปดาห์เราคิดแค่200 บาทนะครับต่อสัปดาห์นะครับ ถ้า พอใจในการพากรายสัปดาห์ก็ วันหลังครั้งหลังก็ค่อยต่อมาเป็นรายเดือนก็ได้ครับยินดีครับรับใช้สมาชิกทุกท่านครับ แล้วก็ขอขอบคุณครับผู้ใหญ่ใจดีที่ทำให้ผมได้มาวิเคราะห์วิจารณ์ในครั้งนี้ก็คือเว็บ Tiger 24นะครับ เว็บแทงมวยหวยบอลคาสิโนครับทุกอย่างครบจบในเว็บเดียวคือเว็บ Tiger 24นะครับ การเงินมั่นคงครับฝากถอนรวดเร็วว่องไวนะครับไม่เกิน3นาทีนะครับสำหรับสมาชิกที่มีมือรักมวยชอบนะครับแต่ไม่มีเวลาเข้าหน้าตู้หรือเข้าเวทีก็สมัครเว็บนะครับอยาก ทิมอยากแทงนะครับก็สมัครเว็บ Tiger 24นะครับนะ ก็ถ้าสนใจสมัครเว็บนะครับก็แอดไปที่ ID Line @tig24 นะครับมีแอดนำหน้านะครับ ถ้าแจ้งว่ามาจากมวยหูเซียนเซใต้นี่รับโบนัสฟรีกับเลยนะครับสำหรับเว็บ Tiger 24นะครับนะฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับเว็บดีๆนะครับเว็บ Tiger 24ครับ เริ่มมีข้อวิจารณ์กันเลยนะครับนะคู่แรกครับก็เป็นมวยรอบปูนเสือสาย B นะครับคู่นี้ครับใครแพ้นี่ตกรอบทันทีนะครับก็เป็นการพบกันระหว่างเจ้าเพชรพลังชัยสอพุทธกิจชัย จะพบกับเจ้ากร เพชรพญาไทนะครับ คู่นี้จะชกกันที่พิกัด120 ปอนด์ครับ เจ้าเพชรพลังชัยสอพุทธกิจชัยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นมวยเข่านะครับมวยขวานะครับประเภท กล้าแลกกล้าชนเดินชนนะครับเข่าในเหนียวแน่นนะครับ ปล้ำรัดฟัดตีดีแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับนะครั้งนี้ก็ซ้อมอยู่ที่ค่ายบางกอกอะไหล่ยนต์นะครับ แต่ว่าเป็นมวยที่ว่า อาวุธมวยน้อยนะครับนะอาวุธที่ถนัดก็คือมวยเป็นมวยเข่าครับ เดินหน้าดัน5ยกนะครับหัวจิตหัวใจดีนะครับแต่ว่าไอคิวมวยสมองมวยนี่ไม่เท่าไหร่นะครับมาดูนะครับสามความหลังของเจ้าเพชรพลังชัยก็มีเสมอเจ้าพานดำอยุธยาไฟยิมแพ้คะแนนเจ้าทหารไทยนายกเอกท่าสาราแล้วครั้งล่าสุดนี่ก็แพ้คะแนนเจ้าปรับพิภพเอราวัณนะครับ ส่วนคู่ชกก็คือเจ้า กรเพชรพญาไทนะครับหรือว่ากรวิษณุกลการนะครับ ตัวเดียวกันครับ ครั้งนี้ก็ ซ้อมอยู่ราชามวยไทยครับอยู่กับทีมงานคนจัดนะครับสลับเจ้ากรนะครับ เจ้ากรก็เป็นมวยนะครับมาจากตัวสำรองซึ่งมาแทน ต้นเพชรนะครับนายแพทย์วีรชนครับ ซึ่งถูก ตัดออกไปนะครับ เจ้ากรครับตัวนี้ก็เป็นมวยจังหวัดนครสวรรค์นะครับนะ ก็ครั้งนี้ก็ซ้อมอยู่ที่ค่ายแปะมีนบุรีอยู่กับพี่แปะนะครับเป็นมวยสูงยาวครับฝีมือครบเครื่องครับไอคีมวยสมองมวยดีนะครับนะ แล้วก็วงนอกก็มีเตะขาต่อยหมัดครับเตะขวาต่อยขวาวงในก็มีและแขนกดแขน ปั้มรัดฟัดตีดีครับขวางหน้าค้ำแทงครับกระดูกการผ่านมวยดีนะครับนะ กระดูกการผ่านมวยนี่แข็งโป๊กไม่ต้องพูดถึงนะสำหรับเจ้ากรครับชกมานานนะครับหายหยุดๆนะครับมาดูนะครับสามฟอร์มหลังของเจ้ากรครับก็มีชนะคะแนน มาใหม่สอบุญเยี่ยมนะครับแล้วก็ชนะคะแนนเจ้า คมพยัคฆ์นะครับ เพชรยุทธสมพงษ์แล้วก็ครั้งล่าสุดนี่ก็แพ้น็อกยกที่1นะครับอาเมียฮอตเซนนะครับคามารีนะครับ ที่ถนนพระอาทิตย์นะครับ คู่นี้นะครับถ้าจะเทียบนะครับชื่อชั้น กระดูกการผ่านมวยนะครับ เจ้ากรดีกว่าเยอะนะครับนะคือเจ้าเพชรพลังชัยนี่ก็ เป็นมวยที่ว่าประเภทเดินชนนะครับมีเข่านะครับที่เป็นอาวุธหลักแล้วก็เป็นมวยที่ว่า อาวุธน้อยนะครับนะไอคิมวยสมองมวยก็ไม่เท่าไหร่ส่วนเจ้ากรก็เป็นมวยครบเครื่องครับนอกได้ได้ดีนะครับวงนอกก็มี เตะขาต่อยหมัดฟันศอกนะครับวงในก็มีไล่แขนกดแขนสู้เข่านะครับเมื่อเปรียบเทียบกันไปแล้วนะครับผมก็ยังชอบไปที่เจ้ากรนะครับ วันนี้นะครับอยู่กับทีมงานคนจัดนะครับซ้อมราชามวยไทยอยู่กับพี่เดียเกตเพชรนะครับ เหมือนชกในบ้านนะครับเจ้ากรครับวันนี้ครับ ถ้าออกมาคู่ขี้สูสีนี่เจ้าบ้านได้เปรียบแน่นอนครับคู่แรกนะครับ ฟันธงนะครับชอบไปที่เจ้ากรนะครับวิษณุกลการครับจะเอาชนะนะครับเจ้าเพชรพลังชัยไปได้ครับ มาถึงคู่ที่2ครับก็เป็นรอบปูนเสือสาย B นะครับคู่นี้นะครับใครชนะก็เข้ารอบทันทีนะครับส่วนผู้แพ้ก็จะไปเจอผู้ชนะคู่ที่1นะครับก็เป็นการพบกันระหว่างเจ้าป่าพิภพเอราวัณครับจะพบกับเจ้าเพชรอ่าวไทยพิทักษ์ทางหลวงครับคู่นี้ครับจะชกกันที่พิกัด120 ปอนด์ครับ เจ้าป่าพิภพเอราวัณนะครับ ตัวนี้ก็เป็นมวยจังหวัดสงขลานะครับเป็นมวย ซ้ายครับประเภทฝีมือครบเครื่องครับนอกได้ได้ดีนะครับ วงนอกก็มีลูก เตะซ้ายต่อยซ้ายนะครับมีลูกถีบสกัดนะครับทำลายจังหวะคู่ต่อสู้นะครับวงในก็มีไล่แขนกดแขนค้ำแทงครับสู้เข่าครับไอคีมวยสมองมวยดีครับสำหรับเจ้าปรับพิภพนะครับ ครั้งนี้ก็ซ้อมค่ายเอราวัณครับอยู่กับบางหยานนะครับกิตศักดิ์มูดอนะครับ มาดูนะครับ3ฟอร์มหลังของเจ้าป่าพิภพนะครับก็มี ชนะคะแนนเจ้ามังกรหยก STD ทานสปอร์ตแพ้คะแนน เพชรเอาไทยพิทักษ์ทางหลวงคู่ชกในวันนี้และครั้งล่าสุดนี้ก็ชนะคะแนนเจ้าเพชรพลังชัยสอพจน์กิจชัย ส่วนคู่ชกก็คือเจ้าเพชรเอาไทยพิทักษ์ทางหลวงครับ ตัวนี้ก็เป็นมวยใต้นะครับเป็นมวยจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับก็เป็นมวยสูงยาวเข่าแหลมนะครับแทงเจ็บนะครับมวยขวา ไอ้ตัวนี้ก็ชกกับใครไม่เคยเสียเปรียบรูปร่างชกนะครับมาก็จะได้เปรียบรูปร่างชกคู่ชกตลอดครับเป็นมวยรูปร่างดีครับเข้าในอาชีพครับเดินหน้าท้าชนครับ วงในมีไล่แขนกดแขนครับของรัดมัดตีดีขวางหน้าดันแทงครับ เข่าในแทงยัดไส้ดีนะครับ มาดูครับ3ฟอร์มหลังของเจ้าเพชรอ่าวไทยนะครับก็มีชนะน็อก ยกที่3เจ้าคูโบต้าลูกขาวหวานชนะคะแนนเจ้าป่าพิภพเอราวัณและครั้งล่าสุดนี่ก็ชนะคะแนนเจ้าต้นเพชร นายแพทย์วีรชนครับวันนั้นก็ชนะเจ้าต้นเพชรนี่ขาดลอยนะครับ คู่นี้ครับเคยเจอกันมาแล้วนะครับที่ลุมพินีวันนั้นก็เจ้าเพชรอ่าวไทยนี่ก็อาศัยรูปร่างชกที่สูงลอยกว่านะครับก็เอาชนะครับ ด้วยเพียงเข่าเบียดท้ายๆนะครับเอาชนะเจ้าป่าพิภพเอราวัณไปได้ครับ ถ้าจำไม่ผิดครับวันนั้นรู้สึกว่าเจ้าป่าพิภพจะ มาแทนนะครับ วันนี้ก็เหมือน เป็นการแก้มือนะครับสำหรับเจ้าป่าพิภพนะครับ แต่วันนี้นะครับชกที่ช่อง7นี่ผมนะครับอยากให้รองไปที่เจ้าป่าพิภพนะสมาชิกนะ หลายสำนักนี่ให้เจ้าเพชรเอาไทยเป็นทีเด็ดแต่ผมอยากให้ลงทุนรองไปที่เจ้าป่าพิภพนะครับเพราะว่าผมมองว่าการชกที่ช่อง7นี่ประเภท New Normal นะครับนะ มวยจังหวะฝีมือ IQ มวยสมองมวย จะได้เปรียบนะครับนะเนื่องจากเจ้าเพชรเอาไทยนี่เป็นมวยเข่านะครับประเภทเกาะติดคิดตังครับ แต่การชกในวันนี้นะครับผมมองว่าเจ้าป่าพิภพนี่จะแก้ทางมวยมาดีคือจะใช้จังหวะเตะซ้ายต่อยซ้ายครับ เตะแล้วครับแทงราคาแล้วก็มีลูกถีบสกัดนะครับทำให้คู่ต่อสู้นี่ไม่ถึงตัวนะครับจะเอาชนะเจ้าเพชรเอาไทยไปได้นะครับ ขณะวันนั้นชกที่ลุมพินีนี่เจ้าป่าพิภพนี่ มาแทนครับยังคู่ขี้สูสีนะครับแต่ไปปลายก็หมดนะครับแต่ว่าถ้าวันนี้นะครับเจ้าป่าพิภพนี่มาดีๆนะครับน่ารองมากครับคู่นี้ครับลงทุนรองไปที่เจ้าป่าพิภพเอราวัณครับเดินทางมาถึงคู่ที่3ครับก็เป็นรองคู่เอกนะครับก็เป็นการพบกันระหว่างเจ้าเดชฤทธิ์ส.เพ็ญประภานะครับจะพบกับเจ้าปานเพชรสจเล็กเมืองนนท์ครับคู่นี้จะชกกันที่พิกัด123 ปอนด์ครับ เจ้าเดชฤทธิ์ครับส.เป็นประภาตอนนี้ก็เป็นมวยจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับนะครั้งนี้ก็ซ้อมอยู่ที่ค่ายส.เพ็ญประภาครับ เป็นมวยฝีมือครบเครื่องนะครับหมัดหนักศอกแรงนะครับนะต้นๆลุ้นน้ำน็อกได้นะครับกล้าแลกกล้าสวนหัวจิตหัวใจดีกับเกินร้อยกระดูกดีนะครับเก๋าต่อยมานานนะครับสำหรับเจ้าเดชฤทธิ์นะครับนะ หัวจิตหัวใจนี้ไม่ต้องพูดถึงครับบูสู้ดีนะครับมาดูสามความหลังของเจ้าเดชฤทธิ์นะครับก็มีแพ้คะแนนเจ้าฉมวกเพชรลูกเจ้าพ่อกรมกันชนะคะแนนเจ้าสปินเตอร์แปงกองปราบและก็ครั้งล่าสุดนี่ก็ชนะคะแนนเจ้าบิ๊กแบงชอคุยฮะอิซุสุครับ ส่วนคู่ชกก็คือเจ้าปานเพชรสจเล็กเมืองนนท์ครับไอ้ตัวนี้ก็เป็นมวยจังหวัดสุโขทัยนะครับอายุ 19 ปี ครั้งนี้ก็ซ้อมอยู่ค่ายสจเล็กเมืองนนท์นะครับเป็นมวยเข่าครับสูงยาวรูปร่างดีครับเข่าในเหนียวแน่นนะครับเป็นมวยดาวรุ่งฟอร์มสดนะครับ ชกนี่10 11 ไฟนี่ไม่เคยแพ้ใครเลยนะครับนะ ฟอร์มสดใสซาบซ่านะครับนะ มาดูนะครับสามฟอร์มหลังของเจ้าปานเพชรนะครับก็มีชนะคะแนนเจ้าแดนพิชิตพีเคแสนชัยมวยไทยยิมชนะคะแนนเจ้าดอนคิงโจทารักมวยไทยและครั้งล่าสุดนี้ก็ชนะคะแนนเจ้ามาริโอกอท่าทรายครับคู่นี้ครับเจ้าเดชฤทธิ์นะครับจะได้ครับ กระดูกการผ่านมวยชื่อชั้นการผ่านมวยที่เหนือกว่าครับส่วนเจ้าปานเพชรนี่ก็จะได้ ความสดความห้าวนะครับชก10 ไฟต์11 ไฟต์ยังไม่แพ้ใครเลยนะครับนะ แต่ผมมองว่าเจ้าเดชฤทธิ์นี่วันไหนชกดีครับก็จะชกดีเป็นพิเศษครับแต่ถ้าวันไหนชกไม่ดีก็ไม่เอาอะไรเลยนะครับ คือครั้งนี้นะครับก็เป็นบันไดขั้นสำคัญนะครับของเจ้าปานเพชรนะครับถ้าชนะเจ้าเดชฤทธิ์ไปได้นี่หามีตัวชกเยอะมากนะครับนะแว่วๆนะครับ จากทีมงาน คนจัดนะครับอาจจะให้ถ้าชนะครั้งนี้ครับอาจจะได้ชิงแชมป์นะครับ122 ปอนด์จากเจ้า เพชรภูไทยศิษย์สารวัตรเสือนะครับสำหรับเจ้าปานเพชรนะครับ วันนี้นะครับชกที่123 ปอนด์นี่ผมว่ามองว่าน้ำหนักนี้ชงเจ้าปานเพชรและสมาชิกนะเพราะว่าเจ้าเดชฤทธิ์นี่ครั้งล่าสุดนี่ก็ ชกประมาณ130 ปอนด์ ส่วนเจ้าเดชฤทธิ์นี่ก็จะชกประมาณ122 123 ประมาณนี้นะครับนะ ซึ่ง120ชก123 ปอนด์นี่เจ้าเดชฤทธิ์นี่รู้สึกจะ ต้องคุมน้ำหนักเป็นพิเศษนะครับ วันนี้นะครับนะผมนะครับชอบไปที่เจ้าปานเพชรนะครับจะใช้ความสดความห้าวนะครับ สดบทเก่านะครับจะเอาชนะเจ้า เดชฤทธิ์ไปได้นะครับนะต้นๆนะครับบล็อกหมัดบล็อกศอกดีๆนะครับอย่าไปแลกอย่าไปสวนนะครับ ไปปลายนี่ก็จะใช้เพียงเข่าครับอาวุธที่ตัวเองถนัดนี่ เอาชนะเจ้าเดชฤทธิ์ไปได้นะครับต้นๆทำใจนะครับแต่ว่าไปปลายนะครับนะลุ้นนะครับจะเอาชนะเจ้าเดชฤทธิ์ไปได้นะครับคู่นี้เดินทางมาถึงคู่เอกครับก็เป็นการพบกันระหว่างเจ้าเพชรลูกมะขามหวานครับจะพบกับเจ้าเพชรรุ่งเรืองออสตึกแดงครับคู่นี้ครับจะชกกันที่พิกัด121 ปอนด์ครับ เจ้าเพชรลูกมะขามหวานนะครับตัวนี้ก็เป็นมวยโคราชครับเป็นมวยซ้ายครับจังหวะฝีมือครบเครื่องอาวุธหลากหลายครับไอคิวมวยสมองมวยดีเหลี่ยมเชิงดีครับเก๋าต่อยมานานนะครับนะ มาดูครับสามฟอร์มหลังของเจ้าเพชรลูกมะขามหวานครับก็มีชนะน็อกยกที่3เจ้า ชัดชัยพีเคเซนชัยมวยไทยยิมครับชนะคะแนนเจ้าฟ้าเป็นหนึ่งครับพอหลักบุญในครั้งล่าสุดนี่ก็แพ้คะแนนเจ้าดนชัยต่อรอมรามินทานะครับส่วนคู่ชกก็คือเจ้าเพชรรุ่งเรืองออสตึกแดงนะครับ ไอ้ตัวนี้ก็เป็นมวยจังหวัดศรีสะเกษนะครับนะเป็นมวยขวาประเภทเข่าในอาชีพครับขวางหน้าค้ำแทงครับ บูทลุดุดันครับพองรัดมัดตีดีนะครับข้อแขนแข็งแกร่งแข็งแรงครับเดินหน้าท้าชนนะครับ ครั้งนี้ก็ซ้อมอยู่กับเฮียตีที่เด็ด99นะครับมาดูสามความหลังครับของเจ้าเพชรรุ่งเรืองครับก็มีชนะคะแนนเจ้าเขี้ยวพรัญชัย ชนะคะแนนเจ้าเพชรไพรินสจโต้งปาจีน แล้วครั้งล่าสุดนี่ก็แพ้คะแนนเจ้าปืนกลไดมอนด์98นะครับ คู่นี้นะครับเจ้าเพชรนะครับจะได้ กระดูกการผ่านมวยชื่อชั้นการผ่านมวยที่เหนือกว่าครับส่วนเจ้าเพชรรุ่งเรืองนี่ก็จะได้ สภาพร่างกายที่สดกว่าครับความสดความห้าวนะครับ แต่นะครับเจ้าเพชรนี่ก็เป็นมวยที่ว่าครบเครื่องนะครับนอกได้ในมีนะครับ ทีแรกนี่เจ้าเพชรนี่ก็เป็นมวยเข่าเช่นกันครับแต่ว่าช่วงหลังๆนี่ปรับมาเป็นมวยจังหวะฝีมือนะครับเป็นมวยที่ว่าเตะซ้ายต่อยซ้ายนะสำหรับเจ้าเพชร คู่นี้นะครับผมชอบไปที่เจ้าเพชรนะครับนะชอบไปที่เจ้าเพชรลูกมะขามหวานผมมองว่าเจ้าเพชรรุ่งเรืองนี่จะแพ้มวยซ้ายนะครับมวยจะแปลว่าฝีมือประเภทที่ว่าออกอาวุธสวย เตะและพับแทงเล่าคาครับกรรมการช่อง7นะจะชอบนะมวยประเภทนี้นะครับ ซึ่งแล้วก็มวยเข่าครับช่วงนี้นะครับจะเสียเปรียบนะครับเพราะว่าเป็นการชกแบบ New Normal นะครับห้าม คุกวงในนานนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นครับต้องดูด้วยนะครับว่ากรรมการแยกเดียวหรือเปล่าครับคู่นี้นะครับฟันธงครับชอบไปเจ้าเพชรลูกมะขามหวานครับจะเอาชนะเจ้าเพชรรุ่งเรืองออดตึกแดงไปได้ครับสมาชิก สรุปมวยรักมวยชอบนะครับช่อง7สีนะครับคู่แรกนะครับชอบไปที่เจ้ากรครับเพชรพลันชัยครับ ส่วนคู่ที่2ครับ ชอบไปที่เจ้าปราบพิภพเอราวัณนะครับออกรองมาที่เจ้าปราบพิภพนะครับนะส่วนที่3นะครับชอบไปที่เจ้าปานเพชรสจเล็กเมืองนนท์นะครับส่วนคู่เอกครับชอบไปที่เจ้าเพชรลูกมะขามหวานนะครับ ก่อนจากกันไปนะครับก็ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการสืบเสาะหาข้อมูลมวยนะครับสมาชิก